ตั้งแต่อยู่ 2-3 รูป ตอนนี้มีพระเกือบ300รูปแล้วเห็นไหม เพราะอะไรล่ะพวกที่ฝึกเขาไม่ได้เชื่อหลวงตาหรอกเขาเชื่อสิ่งที่เขาปฏิบัติแล้วเขาเป็นอาการเป็นแบบที่หลวงตาพูด ถ้าดูลมแล้วหัวมันจะตึงๆหน้าอกจะแน่นๆร้อนๆนี่หน้าก็จะชาๆเหมือนมีมดไต่มดกัดอย่างเงี้ยบางทีก็มีเหมือนมีเข็มทิ่มแทง ทีเนี้ยบางคนก็จะเลิกทำไปเลยเพราะไม่มีใครพูด เหมือนมีพระองค์หนึ่ง บวชมานานฝึกแล้วเป็นอย่างเงี้ย มันทุกข์มันแน่นมันร้อนนอนไม่ได้ ลมหายใจเนี่ยยังกระท่อไอเสียร้อน แกเลิกสึกไปเลย สึกไป หลายปี พอไปได้ฟังคลิปหลวงตาแล้วอ้าว สิ่งที่พระองค์นี้กูเป็นมาก่อนนี่ว่ากลับมาถามมาหาหลวงตาอยากบวชเห็นไหมกลับมา โอ้เนี่ยไม่เราไม่ได้ป่วยเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนไปถามใครถามครูบาอาจารย์ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ เพราะฉะนั้นการสนทนาธรรมมีการตอบคำถามมีการถามการตอบมันจะเกิดประโยชน์นะ ถ้าเราเปิดใจอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว ฟังย่อมได้เกิดประโยชน์แน่นอน ไม่มากก็น้อย ไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าหลวงตาจะเป็นอะไร ไม่ต้องบอกหรอกว่าหลวงตาเป็นโน่นเป็นนี่ถือว่าหลวงตาเนี่ยเป็นตาบอดถือตะเกียงก็แล้วกัน ส่องแสงสว่างทางให้เดินได้ โดยนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าคืออานาปานสติมาพูดให้ฟัง นะ มาเป็นพยานยืนยัน ว่าการเอาสติแนบในลมหายใจกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ คือวิธีปฏิบัติ ขอให้ปฏิบัติให้เข้าถึงอานาปานสติจะรู้ผลเลย ไม่ต้องไปถามใคร ว่าสิ่งที่พระองค์นี้พูดอ่ะมันจะเป็นจริงไหม ฮะ